สวัสดีครับ พบกับช่องหนุ่มลุ่มน้ำทายแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชม ไปชมวัดคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดลำพูนนะครับ ซึ่งมี ประวัติยาวนานมาพันกว่าปีแล้วนะครับ นั่นก็คือวัดพระธาตุหริภุญชัยนะครับ เป็นที่ สักการะ นับถือของชาวจังหวัดลำพูนและใกล้เคียงนะครับ เราไปติดตามชมกันเลยนะครับ ครับ ที่นี่ วัดพระธาตุหริภุญชัยวรวิหารนะครับ เป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดลำพูนนะครับ มาช้านานละ เราไปดูข้างในกันเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านประตู ทางเข้านะครับ ของวัดพระธาตุหริภุญชัยนะครับ วัดพระธาตุหริภุญชัยนี่ก็ เป็นประตู ทางเข้า มี สถาปัตย์ สีขาว สวยงามครับ ครับบริเวณในวัดก็จะมี วิหารหลวงนะครับ ลวดลายวิจิตรสวยงามนะครับ ลวดลายวิจิตรสวยงามนะครับ
ก็เกณฑ์ใหม่มา100 3เป็น300เนี่ย โอ้ต้องไปสองคนกันนะ103 300
มันเสียอย่างนะกลับบ้านเดิมนะ
กูชวนทำงานดึก
อันนี้ก็จะเป็นสถาปัตยกรรมที่ เก่าแก่นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าหอธรรมนะครับ หอธรรม พระวิหารก็ หลังใหญ่โตมากครับ วัดพระธาตุหริภุญชัยเป็นวัดที่ เก่าแก่มีคนศรัทธาเลื่อมใสมากนะครับ ด้านหลังของพระวิหารก็จะเป็น พระธาตุนะครับ พระธาตุหริภุญชัยนะครับ พุทธศาสนิกชนที่เป็นชาวพุทธนะครับ ถ้าได้มาลำพูนก็ ส่วนมากก็จะมาแวะกราบไหว้บูชานะครับ องค์พระธาตุหริภุญชัยนะครับ ทางทิศตะวันตกขององค์พระธาตุก็จะมี พระวิหาร องค์เล็ก หลังเล็ก อยู่นะครับ รายรอบด้วยศาลา ที่ประดิษฐานพระพุทธรูปปางต่างๆไว้นะครับ นี่ก็เป็นประตูด้านข้างนะครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นแผนผัง ที่ตั้งของ พระธาตุหริภุญชัย แผนผังบริเวณในวัดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหอระฆังนะครับ หอระฆัง ซึ่งมี ระฆังขนาดใหญ่นะครับ นี่ครับอันนี้ ขนาดใหญ่เลยนะครับเนี่ย นี่อันนี้คือ ค้อนที่ตอกนะครับ เดี๋ยวผมจะลองตอกดูนะครับ เสียงกังวานมากครับ รายรอบ บริเวณวัดก็จะ มีศาลารายรอบ ทั้งสี่ทิศนะครับ นี่คือทางด้านทิศเหนือของ องค์พระธาตุนะครับ ก็จะมีวิหารหลังเล็กอีกหลังหนึ่งนะครับ อยู่ทางด้านเหนือขององค์พระธาตุนะครับ แล้ว ทางด้านหลัง ก็จะมีสถูปเจดีย์ ทรงสี่เหลี่ยม ทรงสี่เหลี่ยมเหมือนกับ ที่วัด พระนางจามเทวีนะครับมันมีอีกวัดหนึ่งนะครับของจังหวัดลำพูนที่มีองค์พระธาตุแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นองค์พระธาตุหริภุญชัยทางด้าน ทิศตะวันออกนะครับ
บูชาพระรอดเชิญทางนี้ได้นะคะ59 บาทค่ะ บูชาพระรอดเชิญทางนี้ได้นะคะ วัตถุมงคลหลายอย่างบูชาได้ทางนี้นะคะ
พระรอดลำพูนก็เป็นที่ รู้จักกับ คนที่ชอบเล่นเครื่องรางของขลัง ทั่วประเทศอะครับ สถานที่กักบริเวณครูบาเจ้าศรีวิชัยก่อน นิมนต์ท่านไปสอบสวนที่กรุงเทพ อันนี้คือสถานที่กักตัวของครูบาเจ้าศรีวิชัยนะครับ ซึ่งเขาก็สร้างจำลองไว้นะครับ สาธุ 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 อันนี้ก็จะเป็นองค์พระนอนนะครับ พระนอน องค์ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เป็นสถาปัตย์ ที่เก่าแก่ เป็น องค์พระธาตุที่ มีรูปทรงสี่เหลี่ยมนะครับ อันนี้ก็เป็น พระวิหารพระเจ้าแดงนะครับ องค์ใหญ่มากครับ นี่ครับคือองค์พระเจ้าแดงนะครับ องค์ใหญ่มาก อันนี้ก็จะเป็น ต้นสาระนะครับ เขาว่าถิ่นกำเนิดมาจากประเทศอินเดียนะครับ นี่คือดอกของมันเนาะ ต้นสาระต้นใหญ่มากนะครับ ดอกผลของมันก็จะเป็นออกมาแบบนี้นะครับ ใต้ต้นสาระก็จะมี พระพุทธรูป ปางบำเพ็ญ พระพุทธรูปปางบำเพ็ญทุกกรกิริยานะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางด้านทิศใต้ขององค์พระธาตุนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพระวิหาร พระเจ้าทันใจนะครับ ซึ่งประดิษฐานพระเจ้าทันใจอยู่นะครับ อันนี้เป็นอาคารพิพิธภัณฑ์นะครับ สภาพภายในวัดสวยงามร่มรื่นนะครับ มีสิ่งปลูกสร้าง พระวิหาร หลายหลังมากครับ แต่ละหลังจะประดิษฐานพระพุทธรูป ที่ศักดิ์สิทธิ์ไว้นะครับ
ได้ทางนี้นะคะ
ครับ ตอนนี้ที่มีเสา ระเกะระกะอยู่ตรงนี้ก็ เพื่อเตรียมสถานที่ไว้แขวนโคมนะครับ แขวนโคมแสนดวง ซึ่งเป็นประเพณีที่ทางวัดพระธาตุหริภุญชัยทำทุกปีนะครับ นี่ครับ พอถึงเทศกาลแขวนโคมก็จะแขวนเต็มหมดเลยนะครับเนี่ย ครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ ภาพมันไม่ค่อยนิ่งครับ เพราะว่าถ่ายจากมือถือนะครับ ไม่มีไม้กันสั่นนะครับ ถ่ายจากมือถือ ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ ครับ ตอนนี้ผมก็พาท่านผู้ชมเที่ยวชมสถานที่ บริเวณวัดพระธาตุหริภุญชัย เกือบทุก มุมแล้วนะครับ ก็ต้องขออนุญาตปิดคลิป ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหนุ่มลุ่มน้ำทาด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตาม